ครับ วันนี้ตรวจ มาเป็นช่าง เครื่องบ้างนะครับ มาตรวจเช็คปั๊ม3สูบนะครับ แต่เครื่องยนต์คือ เครื่องยันม่านะครับ เจ้าพลังรุ่นเจ้าคุณปู่นะครับ เก่ามากนะครับ ปั๊ม3สูบนี้เราก็ ติดตั้งมาใหม่นะครับ ระบบอัตโนมัติ ก็เสียไปช่องหนึ่งนะครับ อะไรนะ สปริงนะครับสปริงขาดนะครับเรายังไม่หาซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับ เลยใช้ได้ช่องเดียวทีนี้เราก็จะ มาดูนะครับว่าไอ้เครื่องยันม่านี้เกวัดแรงดัน น้ำมันเครื่องนะครับ มันเป็นลักษณะนี้ครับน้ำมันซึมหรือออกมาจากเกวัดน้ำมันมองไม่เห็นแล้วนะครับเกวัดน้ำมันหายนะครับ แล้วก็มีน้ำมันออกมาจาก สาย ระบาย น้ำมันนะครับ สายระบายอากาศนะครับ น้ำมันออกเวลาติดเครื่องยนต์นะครับไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเราไม่ใช่ช่างนะครับแต่วันนี้เราจะถอดเกวัดแรงดันออกมาเพื่อจะ ไปเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วว่าจะน้ำมันจะหายซึมออกมาไหมนะครับเพราะว่าซึมออกเยอะเลยนะครับดูครับ ผู้รู้นะครับใครรู้นะครับว่าเป็นลักษณะนี้เกิดจากอะไรและจะแก้ไขยังไงนะครับ ในการถอดนะครับกุญแจก็ไม่มีนะครับเราจะใช้ ไม่ก็เบอร์ไม่ถึงนะครับเราจะใช้คีมล็อกนะครับ กุญแจใหญ่เบอร์ใหญ่ไม่มีนะครับ เข้าไม่ได้ต้องใช้คีมล็อกเอานะครับ จะลองซื้อมาเปลี่ยนดูนะครับ มันเครื่องไหลออก ตามท่อ ระบายอากาศนะครับ จะเกี่ยวกับเกวัดแรงดันหรือเปล่าไม่รู้นะครับจะลองเปลี่ยนดู ลักษณะนี้ครับเกวัดแรงดันนะครับ โอ้ น้ำมันเครื่องมันเต็มเลยนะครับเลยมองไม่เห็นนะครับ เราก็จะทำการ ซื้อ มาเปลี่ยนใหม่ดูนะครับแต่ในสายเนี่ย สายยางเนี่ยนะครับ ก็มีน้ำมันซึมออกมานะครับเนี่ย น้ำมันก็จะซึมออกมาจากสายยางนี่นะครับสายระบายอากาศ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เพราะเรา ถ้าเกิดมีปัญหาเราก็จะไม่มีอะไรพ่น ยาทุเรียนของเรานะครับ ตอนนี้ทุเรียนของเราก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ เป็นบางต้นนะครับ บางต้นก็ไม่พัฒนาเราก็จะทำการตัดออกนะครับ เพื่อจะให้เหลือน้อยเพราะให้เหมาะกับสวนของเราเพราะเราน้ำน้อยนะครับ ถ้าน้ำเราไม่มากนะครับ เราก็จำเป็นต้องตัดออกให้เหลือน้อยที่สุดตามที่เพื่อนๆแนะนำมานะครับว่า ทำน้อยต้นแต่เราทำให้ดีๆนะครับ น้ำให้เพียงพอเราก็ จะดีกว่ามีเยอะแต่น้ำไม่พอแล้วก็มีปัญหานะครับ ลองติดตามผลงานนะครับ ว่าจะ ซ่อมได้ไม่ได้นะครับ วันนี้เป็นช่างเครื่องครับ